กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของเราช่วง
ภาษาดัตช์
ฮะดัชอะไรอ่ะ
ดัชริต ค่ะเดี๋ยวเริ่มที่คำแรกเลยนะคะ
ทำตัวเด่นน่ะ
แปลว่าชอบทำตัวเป็นจุดสนใจ แบบนี้ค่ะ
เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีคะ
พิซซ่าหน้าความรัก สลัดผักความคิดถึง เฟรนช์ฟรายความคำนึง ด้วยความคิดถึงและห่วงใยครับ ขอดินสอสีหน่อยได้ไหมครับ ผมจะเอามาระบายความในใจ ก็เพราะถึงชิดลมก็เลยคิดเธอ ถึงเพลินจิตเลยทำให้เพลินใจ นานาอโศกเลยข้ามไป เพราะเป้าหมายคือพร้อมพงษ์แต่พี่ก็ยังไม่ลงนะ เพราะพี่จะลงพร้อมเธอ
เป็นแฟนกับผมไหมครับ
โหแม่ง ทำตัวเด่นน่ะ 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 ทำตัวเด่นน่ะ
เด่นจริงๆ
ค่ะ ต่อไปขอเสนอคำว่าร้ายกาจ ร้ายกาจ
หมายถึงการทำอะไรที่เกินความคาดหมายอย่างรุนแรง ดูครับ
ถ้าเลยเที่ยงคืนห้ามโทรเข้ามาเพราะฉันไม่นอนดึก ถ้าเดินสวนกันห้ามมีสายตาที่ทำให้รู้สึก
ห้ามโพสต์ข้อความที่ทำให้ใจของฉันเต้นตึกตึกฉันกลัวใจฉันเกินควบคุมเพราะฉันไม่เคยฝึก
อย่าชวนอย่างนั้นอย่าชวนอย่างนี้เดียวลอง อย่ามองอย่างนั้นอย่ามองอย่างนี้เดียวยอม
ไม่นอนไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่รู้มันเป็นอะไร ถ้าเอาไม่อยู่ถ้าเอาไม่อยู่จะปฏิเสธไม่ง่าย เธอเดินด้วยกันเธอเดินด้วยกันห้ามทำมันสนิทห้ามทำท่าทางที่ใครเขามองแล้วเขาเข้าใจผิดห้ามทำห่วงกันห้ามทำห่วงกันเพราะยังไม่มีสิทธิ์ห้ามทำล่วงเกินห้ามทำล่วงเกินเพราะฉันไม่กลัวติด
อย่าชวนอย่างนั้นอย่าชวนอย่างนี้เดียวลอง อย่ามองอย่างนั้นอย่ามองอย่างนี้เดียวยอม
ไม่นอนไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่รู้มันตื่นอะไร
ตรงไหนเธอก็ห้ามยอมก็ห้ามใจไม่เคยยอม
ถ้าเอาไม่อยู่ถ้าเอาไม่อยู่จะปฏิเสธยังไง
เธอก็ห้ามจีบตรงนี้เธอก็ห้ามจับ
ไม่นอนไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่รู้มันตื่นอะไร
ตรงไหนเธอก็ห้ามยอมก็ห้ามใจไม่เคยยอม
ถ้าเอาไม่อยู่ถ้าเอาไม่อยู่จะปฏิเสธยังไง
แต่ก็ห้ามก็ห้ามไปคิดถึงใคร ไม่ต้องรีบจะรักกับฉันมากไป ไม่ต้องรีบแต่ห้ามไปไหนนะเธอ
น่าจะเป็นคำว่า ไม้ป่าเดียวกันมากกว่านะ
บ้า ครับครับครับ ต่อไปเสนอคำว่าไร้สาระ
แปลว่าทำอะไรโดยไร้จุดหมาย หรือไม่มีเหตุผลค่ะ
เพื่ออะไร ที่ทำทั้งหมดนี้ฉันทำเพื่ออะไร เพื่อให้ฉันโดนเขี่ยทิ้งเพื่อให้ฉันนั้นถูกชิงเจ็บจริงๆแถมยังไม่เข้าใจ ลดน้ำหนัก เหนื่อยจะตายชักฉันนั้นทำเพื่ออะไร อดอาหารทั้งข้าวหวานเก็บกดทุกความต้องการรู้ไหมฉันทำเพื่ออะไร เพื่อให้เธอรักและเห็นฉันอยู่ในสายตา เพราะปรารถนา ได้เธอนั้นมาชื่น ชมสมใจ ฉันนั้นจึงยอมอดทนสู้ทนอดกลั้นถึงแม้ว่ามันจะนานยากเย็นแค่ไหนโดยหวังว่าสักวันหนึ่งเธอนั้นจะมาเห็นใจยอมเคียงข้างกายคู่กัน เพื่ออะไร ที่ทำทั้งหมดนี้ฉันทำเพื่ออะไร เพื่อให้ฉันโดนเขี่ยทิ้งเพื่อให้ฉันนั้นถูกชิงเจ็บจริงๆแถมยังไม่เข้าใจ ยอมกินผัก ทั้งที่เกลียดนักแต่ฉันยอมเพื่ออะไร ยอมเป็นสิวทาซันบล็อกออกกำลังวิ่งข้างนอกกลางแดดร้อนฉันทำเพื่ออะไร เพื่อให้เธอรักและเห็นฉันอยู่ในสายตาเพราะปรารถนา ได้เธอนั้นมาชื่นชมสมใจ ฉันนั้นจึงยอมอดทนสู้ทนอดกลั้นถึงแม้ว่ามันจะนานยากเย็นแค่ไหนโดยหวังว่าสักวันหนึ่งเธอนั้นจะมาเห็นใจยอมเคียงข้างกายคู่กัน เพื่อให้เธอรักและเห็นฉันอยู่ในสายตา เพราะปรารถนา ได้เธอนั้นมาชื่นชมสมใจฉันนั้นจึงยอมอดทนสู้ทนอดกลั้นถึงแม้ว่ามันจะนานยากเย็นแค่ไหนโดยหวังว่าสักวันหนึ่งเธอนั้นจะมาเห็นใจยอมเคียงข้างกายคู่กัน
สำหรับภาษาดัชคำสุดท้ายของวันนี้คือ
หน้ากากแปลว่า ความกากแค่ผิวเผินค่ะ ซึ่งความจริงแล้วอาจจะไม่ได้กากอย่างที่คิด
ใช่
Oh yeah.
ไม่ว่าจะมัน
ไม่ว่าจะ Tuesday หรือจะ Wednesday Thursday Friday Saturday ทุกวันเป็น Sunshine Day ชอบที่เธอยิ้ม ชอบที่เธอคิด ชอบที่เธอเป็นกันเองกับใครต่อใครทั้งที่ไม่สนิท ใครก็มีสิทธิ์หลงรักเธอ
ใครมันจะไม่รักฉันไม่แค่คน
จะหลงรักเธอ
ฉันไม่เป็นอีกคน
ที่ร่มเย็นเธอ
รู้ว่าฉันไม่ใช่คน
ที่เธอจะมาละ ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอมีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอ
ฉันจะไม่เคยทะเลาะให้ฉันไม่มีทางออกและฉันจะลองไปบอกรักเธอ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนที่เหมือนเธอแค่คอยฉันจะพูดว่า love you
ฉันจะไม่เคยทะเลาะให้ฉันไม่มีทางออกฉันคงจะมีความสุขนะดู
ก็ลองมาหมดแล้วก็ลองทำเป็นฝืนลองไปมองลองไปแลลองไปแค่ลองสนใจคนอื่นหัวใจก็คืนไปหาเธอ ชอบที่เธอยิ้มชอบที่เธอคิดชอบที่เธอเป็นกันเองกับใครต่อใครทั้งที่ไม่สนิทใครก็มีสิทธิ์หลงรักเธอ
ใครมันจะไม่รักฉันไม่แค่คน
จะหลงรักเธอ
ฉันไม่เป็นอีกคน
ที่ร่มเย็นเธอ
รู้ว่าฉันไม่ใช่คน
ที่เธอจะมาละ ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอมีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอ
ฉันจะไม่เคยทะเลาะให้ฉันไม่มีทางออกและฉันจะลองไปบอกรักเธอ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนที่เหมือนเธอแค่คอยฉันจะพูดว่า love you
ฉันจะไม่เคยทะเลาะให้ฉันไม่มีทางออกฉันคงจะมีความสุขนะดู
January, I'm so lonely with nobody. February ถึงตอนนี้ก็ยัง still busy. Forget about March, April, May and whatever. So I keep looking for you. That's the only thing you should know. I've been all the time, but still I'm looking for the one that is right. จะเป็นยังไง whatever you like, no matter black or white. Just gonna look and I'm gonna make it. I can't put my life on you and you and you.
ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนไหมเธอมีอีกไหมมีอีกไหมที่น่ารักเหมือนเธอ
ฉันจะไม่เคยทะเลาะให้ฉันไม่มีทางออกและฉันจะลองไปบอกรักเธอ
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีคนที่เหมือนเธอแค่คอยฉันจะพูดว่า love you
ฉันจะไม่เคยทะเลาะให้ฉันไม่มีทางออกฉันคงจะมีความสุขนะดู
That's right, I like it, man. Yes, sir. Peace out. Night, ladies.
มีไหมมีไหมมีคนไหมเธอ
ไม่เธอ
ว้า
ฮะ
ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วเนี่ย
โอ้ยค่ะต้องช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงสับซ่ามาแรง ซึ่งคำนี้นะคะ มีส่งมาจากทางบ้านค่ะ
ส่งมาจากคุณบุญโฮมครับ
ว่าอะไรอ่ะ ค่ายหอ
ค่ายหอ
รู้สึกจะลืมเขียนความหมายมานะ
สงสัยเราต้องไปหาเองแล้วล่ะ
แล้วทำไงอะ
ไป